ได้เห็ดโคนมา แต่เราจะมาแกงเคยเกลือแบบปักใต้กันนะ แกงเห็ด แกงเคยเกลือเห็ด แกงไม่เหมือนอีสานเด้อ เดี๋ยวมาดูกันแกงแบบไหน อันดับแรก ใส่น้ำ เปิดแก๊สไปแล้ว ใส่น้ำ เปิดแก๊สแบบแกงเคยเกลือเห็ดโคนกันค่ะ หามาจากตลาด หามาจากตลาดเมื่อเช้า 200ค่ะ 200 อันดับแรกเคย หรือว่ากะปิ นี่กะปิอย่างดีนะคะ ต้องใส่กะปิหอมๆถึงจะอร่อย หอมกะปิตัวนี้หอมจริงๆ พี่ซู ใส่พี่ซูไป ใส่เกลือทะเลไป เกลือป่นก็ได้ เกลือทะเลก็ได้ เขาเรียกแกงเลียงเคยเกลือเนาะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็น้ำตาล บางคนไม่กินก็ไม่ต้องใส่ แต่สากินเนาะ แกงเลียงเคยเกลือ บางคนก็ไม่ใส่นะ ให้ออกหวานๆนิดๆ รอเดือด แกงหม้อนี้ให้ 5 นาทีเด้อ 5 นาทีจบ เห็ดโคนนี้ไม่เคยทานจ้ะ สาไม่เคยทานนะ เนื้อแน่น ไม่เคย แต่ถ้าเห็ดโคนขาว เห็ดโคนหลวงใหญ่ระนองเยอะ แต่เห็ดนี้ก็มีน้องก็บอกว่าไปหาบนเขาว่า เขาที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ส่วนมากมันจะงอกในสวนปาล์ม ในสวนปาล์มจะเยอะ แถวกระบี่เยอะมาก เห็ดโคนตัวเนี้ย รอเดือดเลยนะ 5 นาที ไม่ต้องตัด แกงตัวนี้ประมาณ 5 นาทีได้กินเลยจ้ะ เริ่มบานเขาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย โคนมันเหนียวนะเห็ดเนี้ย น่าจะเป็นกับปลวกตัวสีดำๆนะ เห็นเห็ดโคนเป็นสีดำนะ ปลวกตัวสีดำๆที่อยู่ตามในป่า ปลวกดำๆอ่ะ ตัวปลวกตัวดำๆอ่ะเนาะ น่าจะเป็นเห็ดโคนตัวนี้ ซื้อมา200พอได้หายอยากกินนะ ผักนี่ถ้าไม่แช่ตู้เย็นนี่เสียหมด ซื้อมาเสียหมดไม่แช่ตู้เย็น ขอชิมรสชาติก่อน ออกเค็มด้วย หอมมาก ขอใส่น้ำหน่อย มันออกเค็มใส่เกลือไปเยอะ หอมมากเลยอ่ะ ไม่เคยทาน อร่อย ให้เดือดแล้วก็ได้เลยจ้า เดือดแล้วค่ะ 5 นาทีเดือดจ้า มันจะมีทรายนิดๆนะ ถ้าเราล้างไม่สะอาดเห็ดพวกนี้ ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ เอาแกงเลียงเคยเกลือเห็ดโคนดำๆมาฝาก <laughs> อร่อยจ้าทุกคน อร่อยมาก ไม่ใส่อะไรเลยนะ ใบมงใบไม้ไม่ใส่นะคะ ใส่ตั้งแต่เห็ด เครื่องนะ ความร้อนมันขึ้น